ยุคโควิดนี้อะไรก็เป็นไปได้ ครูมากกว่านักเรียน เมื่ออดีตก่อนหนึ่งพันปีมาแล้ว ใครๆก็อยากเหาะเหินเดินอากาศได้ มีสากกระเบือวิเศษช่วย ซึ่งปัจจุบันเป็นจริงแล้ว อยากกินอะไร ก็ใช้สากกระเบือวิเศษช่วยสั่งอาหารวิ่งมาส่งถึงบ้าน
แล้วสากกระเบือวิเศษคืออะไร
นี่ไง อยากรู้เรื่องอะไรถามมันได้ จะได้รับคำตอบทันที อยากได้เงินก็ขายของหรือเล่นหุ้นทางออนไลน์ การเรียนการสอนก็ทางออนไลน์ แต่ห้ามเอาไปตำน้ำพริกเด็ดขาด
อ้าวตำน้ำพริกไม่ได้แล้วจะวิเศษยังไง
โอ้ย เครื่องพัง
<laughs>
คณิตที่ยากจะต้องทำให้ง่ายด้วยสากกระเบือวิเศษ
งั้นขอถามปัญหาหน่อยเรื่องเงินหายหนึ่งบาท
ได้สิ ถามมาเลย เชิญนายไปนั่งก่อนได้
มีชายสามคนกินโอเลี้ยงแก้วละห้าบาทคนละแก้วรวมเป็นเงินสิบห้าบาทฝากไว้ให้เด็กเสิร์ฟวันนี้เจ้าของร้านใจดีลดให้ห้าบาทระหว่างทางเด็กเสิร์ฟยักยอกเงินสองบาทเหลือสามบาทกลับไปคืนชายทั้งสามคนโดยคืนให้คนละบาทลงตัวพอดีสรุปว่าชายสามคนเสียเงินคนละสี่บาทรวมเป็นสิบสองบาทเสียให้เด็กเสิร์ฟสองบาทรวมเป็นสิบสี่บาทเงินหายไปไหนหนึ่งบาท
อืม แล้วนายคิดอย่างไรล่ะ
เด็กเสิร์ฟนิสัยไม่ดีคงแอบซ่อนเงินอีกหนึ่งบาทแน่
อืม นายคิดดีๆ อย่าใช้ความรู้สึกตอบ
ก็เด็กเสิร์ฟเอาเงินไปแค่สองบาทชายสามคนก็เสียคนละสี่บาทงั้นก็ไม่เห็นหล่นหายไปไหนแล้วมันอยู่ที่ใครเนี่ยหรือว่าผีเอาไป
นักเรียนเข้าใจที่ครูจุกพูดไหม เห็นมานักเรียนไม่เข้าใจที่นายอธิบายเลย
ถ้านายอธิบายให้นักเรียนเข้าใจผมว่านายแน่จริงๆ
จุก นายฟังนะ เหตุการณ์เริ่มต้นเงินสิบห้าบาทอยู่ที่ใคร
อยู่ที่ชายสามคนคนละห้าบาท
ถูกต้อง คราวนี้นายหลับตาแล้วก็นึกภาพ เงินวิ่งไปวิ่งมา เงินวิ่งมาวิ่งไป จบที่เหตุการณ์สุดท้าย อ้าว อ้าว ลืมตาได้แล้ว เงินอยู่ที่ใครบ้าง
เออ เงินอยู่ที่ชายหนึ่งหนึ่งบาท ชายสองหนึ่งบาท ชายสามหนึ่งบาท แล้วก็อยู่ที่เด็กเสิร์ฟสองบาท อยู่ที่คนขายสิบบาท รวมกันได้สิบห้าบาทพอดี
นายเข้าใจหรือยัง
นายลองเขียนวิธีทำในกระดาษให้ดูหน่อยสิ
อืม ได้สิ เอากระดาษมา ความจริงแล้วคณิตศาสตร์ง่ายมาก แต่เราถูกขังความคิดมานานจึงเกิดความสับสน คณิตศาสตร์เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ของมนุษย์ ถ้าเราเอากล้องมาถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้ เมื่อเปิดดู ถ้าเข้าใจก็ถือว่าเก่งคณิตศาสตร์แล้ว
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอน คณิตศาสตร์สอนให้คนฉลาด แก้ปัญหาได้ง่าย ที่จริง วิดีโอก็คือการนำภาพฟิล์มหลายๆภาพเหตุการณ์มาต่อกัน ถ้ามากกว่า สิบห้า ภาพต่อวินาที ตาเราก็มองเป็นภาพเคลื่อนไหว จากภาพในแนวลึก นำมาแยกเป็นแนวนอน เรียกว่าเฟรมหรือฟิล์มภาพ ดูภาพสุดท้าย นายว่าอะไรหายไป
ลูกบอลไม่ใช่ก้อนหิน
คนอื่นไม่รู้ แต่นายรู้ จึงใช้เงาคาดแทนรอยหญ้าที่ยุบไป คราวนี้มาดูโจทย์เงินหาย เริ่มฟิล์มหนึ่ง เงินของชายสามคน เงินเคลื่อนย้ายตำแหน่งตามลำดับ นายดูภาพเหตุการณ์ เฟรมสุดท้าย ตำแหน่งเงินหายไปคือ รอยเงาคาดลบสิบสอง หมายความว่าจิตรู้แต่ตามองไม่เห็น ถ้าเอาเฟรมตำแหน่งโอเลี้ยงมาซ้อน จากลบสิบสองฟอกเงินเป็นโอเลี้ยงสามแก้ว
อ๋อ
เราสามารถวินิจฉัยได้สองหลัก หนึ่ง หลักคณิต เงินลบสิบสองที่มองไม่เห็น บวกกับเงินสองบาทที่มองเห็นได้ลบสิบสี่ไม่ถูก สอง หลักศีลธรรม เสียเงินสิบสองบาทได้โอเลี้ยงก็ถูกแล้ว จะสังหรณ์โดยอิจฉาว่าอยู่เด็กอีกสองบาทหายไปหนึ่งบาทไม่ถูกต้อง ถ้าเปลี่ยนโจทย์ใหม่ว่าเงินอยู่ที่เด็กสิบบาทอยู่ที่คนขายสองบาท รวมแล้วเสียเงินยี่สิบสองบาท เงินจะเกินเจ็ดบาท ผิดเละไปกันใหญ่ เมื่อเราแทนภาพด้วยตัวเลขหรือเส้นทางการเงิน จะได้ รวมเงินแล้วได้เท่ากับสิบห้า
เงินไม่หาย แต่โจทย์ถามเงินหายหนึ่งบาทหาวิมานอะไรเนี่ย
เขาแต่งโจทย์ให้เฉียวๆแค่หนึ่งบาท หนึ่งบาท หนึ่งบาทไงล่ะ <laughs> ธรรมชาติไม่วุ่นวาย แต่ความคิดหรือจิตมนุษย์นั้นมันวุ่นวายเอง เราจะต้องรู้ทันจิตมนุษย์และปรับตัวเองให้ได้ ก็จะมีความสุข
นายพูดได้ซึ้ง น่าจะสอนธรรมะ
ธรรมะต้องให้พระสอน แต่ฉันจะสอนธรรมชาติได้
ไม่เข้าใจ ธรรมะกับธรรมชาติต่างกันยังไง
ธรรมชาติที่ฉันจะสอนนั้น จะเข้าใจง่ายโดยใช้คณิตศาสตร์ช่วย แต่ทำไม่ได้เพราะความคิดมนุษย์ถูกขัง
ไม่เข้าใจ ความคิดถูกขัง
นี่ไง ยังไม่ทันจะสอน มีศัพท์คำใหม่ๆเกิดขึ้นหลายคำ
เอาเอาพูดต่อจะยอมทนฟังก็ได้
กายถูกขังจะรู้ตัว แต่ความคิดถูกขังไม่รู้ตัว เช่น กรณีที่หนึ่ง เสือที่ถูกมนุษย์จับมาเลี้ยง จึงถูกขังทั้งตัวและความคิด เมื่อปล่อยเป็นอิสระจะวิ่งเข้าป่า ความคิดก็กลับไปเหมือนเดิม แต่สุนัขที่มนุษย์เลี้ยงไว้ ถูกปล่อยเป็นอิสระ จะไม่วิ่งเข้าป่าเหมือนเสือ เพราะความคิดถูกขังมาหลายชั่วอายุโดยไม่รู้ตัว กรณีที่สอง นายเอ เกิดมาอยู่ด้านซ้ายของตึกใหญ่ เห็นเป็นสีเขียว จึงเชื่อว่าตึกนั้นสีเขียว ส่วนนายบีเกิดมาอยู่ขวาของตึกใหญ่นี้เห็นเป็นสีแดง จึงเชื่อว่าตึกนั้นแดง สองคนนี้จะโต้เถียงว่าตัวเองถูก นี่คือคิดน้อยกว่าความจริงโดยไม่รู้ตัว
อืม <coughs>
เป็นอะไรจุก
อ๋อไม่เป็นไร พูดต่อพูดต่อ
ความคิดที่ถูกขังมีอยู่สามขัง คือ ขังหนึ่ง ถูกขังด้วยกิเลสตัวเอง โดยตนตั้งกฎกติกาเอง ขังสอง ถูกขังด้วยความคิดสังคม โดยสังคมกลุ่มนั้นๆตั้งกฎกติกาไว้ ได้แก่ ค่านิยม ประเพณี ลัทธิ ศาสนา ตำราบางเล่ม ขังสาม ถูกขังด้วยกฎธรรมชาติที่ตั้งกฎกติกาไว้ ยังไม่จบเท่านั้น มนุษย์ประกอบด้วยหนึ่งกายกับสองจิต
หยุดหยุดหยุด
<laughs> ฉันบอกแล้วคณิตศาสตร์ลึกซึ้ง